โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับบลูดราก้อนได้ทำการกลับมาแล้วนั่นเองนะครับกู้หูระดับตำนานนั่นเองนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปรับชมนั่นเองนะครับก็กิจกรรมนี้นะครับมาตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบสามนั่นเองนะครับก็อย่าพลาดกันนะครับกิจกรรมนี้ถ้าใครจะจัดก็รีบจัดนั่นเองนะครับมาแค่สิบสี่วันเท่านั้นนะทุกคนนะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูนั่นเองนะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับก็เปิดมาครับเจอมังกรนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะพาเราลงจากเครื่องบินนั่นเองนะครับนะในโหมดโดดร่มนั่นเองนะครับนะทุกคนก็โหดนะครับนะตัวนี้สวยมากๆเลยนั่นเองนะครับอย่างที่สองครับจะเป็นกรอบรูปนั่นเองนะครับอย่างที่สามก็จะเป็นระเบิดครับนะทุกคนโคตรเท่นะครับ อย่างที่สามนะครับก็จะเป็นกรอบรูปเนาะเออเป็นเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับนะทุกคนก็ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะครับมาดูไอวอลครับไอวอลนะครับจะเป็นแบบพื้นๆนะทุกคนจะเป็นพื้นๆนะครับนะลูกไอวอลก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับนะเวลาถือนะทุกคนก็จะเป็น เป็นรูปไข่มังกรนั่นเองนะครับนะ แล้วอย่างสุดท้ายก็เป็นกระเป๋านั่นเองนะครับ แล้วมาดูอย่างสุดท้ายของแท้ครับทุกคน ดูท่าครับ ท่าทางนี่โคตรเท่ครับ <laughs> โคตรเท่เนี่ยเรามาดูลองดูครับลองดู เนี่ยเนี่ยดูดิ ป้องกันกระสุนนะครับทุกคนนี่เปิดตัวออกมาอื้อหือ แม่งโคตรเท่นะครับนะทุกคน เท่จัดๆเลยนะก็เริ่มต้นที่เก้าเพชรนั่นเองนะครับเป็นตู้แปดทีนะทุกคนที่กลับเข้ามานะทุกคนก็จะได้ทั้งนี่ครับ มังกรนะเออ นะแล้วก็ได้เป็นท่านะครับนะท่าสุ่มหมดนั่นเองนะครับนะไฮวอลก็มีนะครับ แล้วก็ลูกระเบิดก็สวยนั่นเองนะครับนะทุกคนก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้เนาะทุกคนใครที่อยากได้ก็เข้ามาสุ่มได้เลยนะครับตู้นี้นะทุกคนนะก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบกว่าวันนะครับนะทุกคนใครอยากได้ก็ กดเข้ามาได้เลยนั่นเองนะครับนะทุกคน